สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Small Health Tips Podcast ที่จะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ หลายๆ คนอาจจะเคยยืนอยู่หน้ากระจก และรู้สึกไม่พอใจกับรูปร่างของตัวเอง พยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีต่างๆ ทั้งอดอาหารหรือออกกำลังกายหนักๆ แต่ก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจ โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่า พุง ที่ยังคงยื่นออกมายังเห็นได้ชัดครับ แต่ผมอยากให้คุณมองข้ามเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนครับ เพราะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงความจริงที่น่าตกใจว่า ไขมันรอบเอวของคุณนั้นไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องรูปร่าง แต่มันคือสัญญาณเตือนที่อันตรายที่สุดจากร่างกายของเราครับ ถ้าให้เปรียบเทียบ โรคอ้วนลงพุงก็เหมือนกับไฟเตือนสีแดงหลายดวง ที่กำลังกระพริบอยู่บนแผงหน้าปัดรถยนต์ของคุณ มันไม่ได้แค่เป็นปัญหาเดียว แต่เป็นสัญญาณว่าระบบหลายอย่างในร่างกายกำลังจะพังลงพร้อมๆกันครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมว่าทำไม การมีไขมันสะสมในช่องท้องถึงเป็นอันตราย แล้วเราสามารถดับไฟเตือนเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้ร่างกายของเรากลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้งครับ อย่างแรกเลย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไขมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดครับ เรามีไขมันอยู่สองชนิดหลักๆ คือ ไขมันใต้ผิวหนังที่สามารถมองเห็นและหยิบจับได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้อันตรายมากนัก และไขมันในช่องท้อง หรือที่เราเรียกว่า ไขมันพอกอวัยวะภายในครับ ไขมันชนิดนี้จะซ่อนตัวอยู่รอบๆอวัยวะสำคัญของเรา เช่นตับ ตับอ่อน และลำไส้ มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนโรงงานลับที่คอยผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ และฮอร์โมนบางอย่างที่ไปรบกวนการทำงานของร่างกายทั้งหมด เปรียบได้กับระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในศูนย์บัญชาการของเรา และเมื่อมีไขมันในช่องท้องมากเกินไป มันก็จะเริ่มส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทำให้ระบบต่างๆ รวนไปหมดครับ เมื่อระบบเริ่มรวน ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าเมตาบอลิกซินโดรมซึ่งเป็นกลุ่มอาการผิดปกติที่ร้ายแรง และเป็นจุดกำเนิดของโรคร้ายที่เราเคยคุยกันมาครับ โดยภาวะนี้จะถูกวินิจฉัย เมื่อคุณมีอาการเหล่านี้รวมกัน สาม อย่างขึ้นไป ซึ่งได้แก่ ภาวะดื้ออินซูลินและน้ำตาลในเลือดสูง นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ไขมันในช่องท้องสร้างขึ้นครับ เมื่อมีไขมันสะสมรอบๆอวัยวะภายใน เซลล์ในร่างกายจะเริ่มไม่ตอบสนองต่อกุญแจอินซูลิน ที่เราเคยคุยกันไปในตอนก่อนหน้าทำให้ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ และน้ำตาลก็จะค้างอยู่ในกระแสเลือดมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานครับ ความดันโลหิตสูง ไขมันในช่องท้องจะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารบางอย่าง ที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปให้ถึงปลายทาง เปรียบเหมือนการเพิ่มแรงดันในท่อน้ำที่กำลังตีบแคบทำให้แรงดันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นอันตรายต่อหัวใจครับ ไขมันดีหรือ เอช ดี แอล ต่ำ และไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง เมื่อไขมันในช่องท้องทำงานหนัก มันจะไปรบกวนสมดุลของไขมันชนิดอื่น ๆ ในร่างกายทำให้ระดับไขมันดี ซึ่งมีหน้าที่เป็นพนักงานทำความสะอาดหลอดเลือด ลดลง และทำให้ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งในเลือด เพิ่มสูงขึ้นทำให้มีโอกาสเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือดได้มากขึ้นครับ จะเห็นได้ว่า ไขมันในช่องท้องเพียงอย่างเดียว สามารถเป็นต้นเหตุที่นำไปสู่โรคต่างๆ ที่เป็นภัยเงียบได้ถึง สี่ โรคในเวลาเดียวกันครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอ้วนลงพุงถึงเป็นสัญญาณที่อันตรายมากที่สุดจากร่างกายของเราครับ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเหล่านี้คำตอบก็คือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราครับ อาหารที่ไม่สมดุล โดยเฉพาะการกินอาหารที่มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปรรูปในปริมาณมาก เช่น เครื่องดื่มรสหวาน ขนมกรุบกรอบ ขนมปังขาว หรือข้าวขาว ซึ่งพลังงานจากอาหารเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันในช่องท้องได้รวดเร็วครับ การขาดการเคลื่อนไหว การนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ ทำให้ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญพลังงานได้อย่างเต็มที่ และทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ง่ายครับ ความเครียดและการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ เมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สั่งให้ร่างกายสะสมไขมันไว้ที่ช่องท้องมากขึ้น นอกจากนี้การนอนหลับที่ไม่เพียงพอจะไปรบกวนฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวและความอิ่มทำให้เราอยากกินอาหารมากขึ้น และนำไปสู่การสะสมไขมันในที่สุดครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะข่าวดีก็คือ ภาวะเหล่านี้สามารถย้อนกลับได้ และเป็นภาวะที่คุณสามารถควบคุมมันได้ด้วยตัวเองครับ อย่างแรกคือการปรับเปลี่ยนวิธีการกิน ให้หันมากินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เช่น ผักสด ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสี และพยายามลดการกินอาหารแปรรูป เครื่องดื่มรสหวาน และขนมต่างๆ ลงให้ได้มากที่สุดครับ เพราะนี่คือการหยุดต้นตอของปัญหา อย่างที่สองคือการขยับร่างกายให้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเข้ายิมเสมอไปครับ แค่การเดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวัน ก็สามารถช่วยเผาผลาญไขมันในช่องท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ หากคุณสามารถเพิ่มการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่น การยกน้ำหนักเบาๆ เข้าไปได้อีก ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้มากขึ้นไปอีกครับ อย่างที่ สาม คือการดูแลเรื่องการพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน และหาเวลาจัดการกับความเครียดในแต่ละวัน ด้วยการทำสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เพราะการพักผ่อนที่เพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายควบคุมฮอร์โมนต่างๆ ได้ดีขึ้น และลดการสะสมไขมันในช่องท้องครับ สุดท้ายคือการรู้จักร่างกายตัวเอง ลองวัดมาสิครับว่าช่องท้องของคุณ หากรอบเอวเกินกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรในผู้ชาย หรือ แปดสิบ เซนติเมตรในผู้หญิง นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของเมตาบอลิกซินโดรมครับ สรุปแล้วนะครับ โรคอ้วนลงพุงไม่ได้เป็นเรื่องของรูปร่าง แต่มันคือสัญญาณจากร่างกายว่าระบบเผาผลาญของคุณกำลังมีปัญหา และกำลังนำไปสู่โรคร้ายที่เราเคยคุยกันมาครับ การทำความเข้าใจและเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการตัดสินใจที่จะดับไฟเตือนทั้งหมดบนแผงหน้าปัดชีวิตของคุณครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Small Health Tips ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ